นะฮะคันต่อไปครับพี่มีใครดูรู้เรื่องบ้างฮะคันต่อไปคือ Honda Civic ครับ FD สีดำฮะปี 2009 ครับ คันนี้ลดราคาให้จาก 360,000 เหลือ 269,000 บาท ขายแบบนี้ลดง่ายๆ100,000ไม่ต้องคิดเยอะ นี่เชฟข้างหน้าข้างข้างข้างซีวิกจะเป็นเชฟออปต้าสีดำปี 2010 คันนี้ประมูลไป 42,000 บาท ลูกค้ายังไม่มารับรถนะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะหลุดแล้วแหละ เดี๋ยวถ้าเกิดหลุดเดี๋ยวคันนี้เอามาแจกเลยนะครับแจกเลยคนติดตาม100,000แจกเลย ส่วนปาเจโร่นั้นรถฝากขายนะครับ ข้ามไปก่อนนะ ต่อไปอีกคันหนึ่งคือ มาด้า BT 50 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ทำราคาถูกๆให้ลูกค้าไปเลยฮะ ราคา 420,000ไม่ขายผมขาย 3 3 3 5 9 แล้วกัน359,000 บาทเอาไปผมขายครับพี่นี่ฝากระโปรงดำเห็นไหมฝากระโปรงดำข้างๆมาด้าก็คือโต๊ะยปภนะฮะโต๊ะเซลล์ระบอกนะฮะข้างหน้าไหมข้างหน้าซูมไปนิดนึงไหมซูมไหมอีกนี่ถัดจากโต๊ะรปภคือ Isuzu D-Max ปี 2015 Daytime Running Light แล้วเป็นตัว Highlander 4 ประตูยกสูง คันนี้ผมลดราคามาให้จาก 499 เหลือ 399 ลดให้อีก100,000ตอนนี้ Highlander คันนี้ปี 2015 Daytime Running Light นะครับ เป็น 4 ประตู ราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไปแล้วนะ คันนี้นะ คันนี้ต้องลงกินเนสบุ๊กเลยนะ ถูกที่สุดในประเทศไปแล้วนะ ใครอยากได้พี่ครับทักบ้านเขียวเลยฮะ ขออนุญาตนะครับ ใครรอดูต่อเดี๋ยวไว้ เรามาขายกันวันพรุ่งนี้ต่อนะฮะวันนี้น่าจะอัดกันหลายคลิปแล้วนะครับ ฝากไปด้วยครับกับเต็นท์รถราคาฝากเบอร์โทรไว้ด้วย 086 46 ตัวแล้วก็ 7 ครับ 086 444 447 นะครับโทรหาผมนะ หรือทักบ้านเขียวครับพี่ รถสวยๆจอดรอพี่เพียบเลยดูนี่แค่ข้างหน้านะเนี่ย